เพลงนั้นน่ารักเนอะเต้นตามกันได้ด้วย อ่ะเป็นอีกหนึ่งปีที่ดีที่สุดในชีวิตสำหรับนักร้องชื่อดังไอซ์ พาริสนะคะ แม้ว่าปีนี้ต้องบินเดี่ยวไร้เพื่อนคู่ซี้อย่างหนุ่มเจเจ กฤษณภูมิมาร่วมโชว์ร้องเพลง ส่งท้ายปี 2564 ด้วยหลังที่ต้นสังกัดเจเจประกาศยุติบทบาทในค่าย ล่าสุดเจ้าตัวยืนยันแม้จะไม่ได้อยู่ร่วมค่ายเดียวกัน แต่ก็มีโอกาสได้ร่วมงานกันอย่างแน่นอน ส่วนตัวเคารพการตัดสินใจของพี่เขา วันเกิดพี่สาวที่ผ่านมาก็เปย์หนักค่ะ ร่วมกับคนในครอบครัวซื้อรถหรู BMW ป้ายแดง มอบเป็นของขวัญให้พี่สาวอีกด้วย
ผมอ่ะเพิ่งได้ หลังจากนานมากๆอ่ะผมเพิ่งขึ้นไปได้นั่งรถพี่สาวผมแล้วผมเพิ่งรู้ว่ามันแบบมันคือด้วยความที่มันหลายปีแล้วครับมันเกือบจะ10 ปีแล้วแล้วมันก็แบบมันเริ่มจะไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบคุณแม่ก็มาบอกว่าแบบมีไอเดียนี้ลองทำดูไหมแล้วเราอยากเซอร์ไพรส์บ้างอะไรอย่างเงี้ยเซอร์ไพรส์อะไรใหญ่ๆแล้วก็เลยโอเคร่วมกับญาติๆหลายๆคนด้วยครับผมแล้วก็แบบรวมกันเป็นของขวัญวันเกิดที่เรารู้สึกว่าเราอยากเปลี่ยนให้เขาตามในคลิปเลยแหละครับ <laughs> จริงๆคือหมายถึงว่าด้วยความที่วันนั้นอ่ะเขาอ่ะจะมีปาร์ตี้แล้วเขากำลังแบบเตรียมตัวการสวยที่สุดในงานวันเกิดของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่สนใจเลยไม่สนใจที่จะลงมาข้างล่างเลยผมกับแม่ก็เตรียมเรียบร้อยแล้วก็ให้เขาลงมายื่นให้แล้วเขาก็ตามในคลิปอย่างนั้นเลยครับผม
ไอ้พูดเรื่องงานเพลงขึ้นมาหลายคนก็ตกใจหลังที่เอเขาไม่ต่อไอ้เจเจเขาไม่ต่อสัญญากับนาดาว แล้วทีนี้ภาพเรามันเป็นภาพคู่ที่ทุกคนเป็นภาพจำ
เอาจริงๆก็ตั้งแต่ที่พี่เจออกไปเนี่ยผมก็ปล่อยเพลงเดี่ยวของผมออกไปแล้วแล้วผมก็คิดว่าผมน่าจะเป็น เรียกว่าอะไรศิลปินเดี่ยวต่อไปเรื่อยๆตอนที่เจอพี่เจล่าสุดตอนที่เห็นรูปนายใบนายครบอะครับพี่เจก็ยังพูดอยู่เลยว่าแบบเอ้ยเมื่อไหร่เราจะได้กลับมาแบบ feat การเข้าใจทุกอย่างที่หมายถึงว่าที่เขาผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยแบบรู้สึกว่า ดีแล้วแหละที่หมายถึงว่าพอแบบพี่เจเขารู้สึกว่าเขาแบบอยากจะออกไปแล้วเขารู้สึกเขาสบายใจเขาอยากจะไปทำใน way ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเพราะว่าสุดท้ายผมรู้สึกว่าเราสามารถกลับมาโคจรเจอกันได้อยู่ดีอย่างที่บอกว่ามันเป็นการ
ก็คือยังเป็นพี่น้องกันอยู่
feat กันเป็น มันยังเป็นปกติอยู่อะไรเงี้ยตอนปรึกษาไม่ได้มีครับผมเขามีตอนโทรมาบอกตอนที่เขาเหมือนตัดสินใจแล้วอะไรเงี้ยก็โทรมาบอกทีเดียวแต่แบบตอนนั้นผมก็เอ้ยจริงเหรอ
ก่อนที่เจเขาจะตัด
bro อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายก็เหมือนแบบเข้าใจแล้วก็เคารพการตัดสินใจของพี่เจยังไงสุดท้ายเราต้องได้โคจรกลับมาทำงานร่วมกันแน่ๆแบบมันต้องมีให้ทุกคนได้เห็นแน่ๆแบบไอ feat เจหรือเจ feat ไออะไรเงี้ยเราก็อยากจะอวยพรให้แบบทุกคนเนี่ยได้เหมือนพูดคำนี้ได้เหมือนกันเหมือนกับที่ผมอยากจะพูดกันทุกๆปีครับผมก็ขอให้ทุกคน happy มากๆนะครับผม Happy New Year ครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆ อีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ